รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแสงธรรมส่องทาง จะพาทุกท่านเยี่ยมชมวัดป่าแสงอรุณ จังหวัดขอนแก่น วัดป่าแสงอรุณ เดิมชื่อว่าวัดป่าพระคือ ตั้งอยู่ในตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สิมอีสาน ภายในวัดเน้นถึงรูปแบบทรวดทรง ความมั่นคงสามารถคุ้มแดดคุ้มฝน ตลอดจนความวิจิตรงดงามของภาพเขียนฝาผนังลายผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ และอนุรักษ์สถาปัตยกรรมท้องถิ่น พระประธานประจำวัดมีชื่อว่าหลวงปู่ขาว พระประธานในสิมอีสานมีชื่อว่าพระพุทธสังสีโยภาสสุพิพัฒน์ เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งวิถีชาวชนบทภาคอีสาน
ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย รายการแสงธรรมส่องทางของอสมท ได้ มีโอกาสไป เยี่ยมที่วัดป่าแสงอรุณอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นขอให้ได้ทราบ เกี่ยวกับ คติธรรมซึ่งเป็น คำกวีที่อาตมาภาพได้ เรียบเรียงประพันธ์เอาไว้เป็นเบื้องต้นเป็นการนำทางก่อนว่า แสงอรุณเบิกฟ้าบุรพาทิศ ความมืดมิดเดือนลางค่อยจางหาย แสงทองส่องมองเห็นเป็นประกายนิมิตหมายวันใหม่ใกล้เข้ามา มวลมนุษย์ปักษาคณาสัตว์ต่างเร่งรัดทุ่มแรงแสวงหา ได้ปัจจัยมาบำบัดเลี้ยงอัตตาสืบพันธุ์มาแก่เก็บป่วยและมวยมอน ควรแสวงแสงธรรมนำชีวิตให้ดวงจิตแจ่มจำรัสประภัสสร ใช้สติปัญญาเป็นอาภรณ์คอยสังวรระวังใจมั่นคง แสงธรรมส่องถึงใจดับไฟทุกข์ช่วยเตือนปลุกตื่นจากโลภและโกรธหลง เกิดวิชาสว่างล้ำดั่งจำนงทุกอย่างปลงมองเห็นชัดอนัตตา ในภาวะเหตุการณ์ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการ อาจเกิดอาจเกิดอาชญากรรมขึ้นใน ในประเทศไทยของเราตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีนี้มีกันบ่อยครั้งนัก สภาพที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากปัญหาเรื่องของ คุณภาพของจิตของประชาชน สมรรถภาพจิตของประชาชนและสุขภาพจิตของประชาชนนั้นลดต่ำลงไปมาก ควรที่ทั้งฝ่ายทางด้านศาสนาและฝ่ายบ้านเมือง แล้วก็ทุกคนทุกในสังคมจะต้องช่วยกันในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันไม่ใช่จะยกให้เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นไม่พอ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าหากเราจะมองดูว่าคุณภาพของของจิตของประชาชนนั้นเราอาจจะดูได้ที่คุณธรรมก็คืออย่างความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้นลดลงไปมาก เราก็ต้องเสริมสร้างคุณภาพของจิตใจก็คือเรื่องของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขึ้นมา ขณะเดียวกันสมรรถภาพของจิต ได้แก่ความเพียรความแข็งแกร่งความ ที่จะต้องต้านทานอดทนสู้กับปัญหาต่างๆก็จะต้องมีเพิ่มขึ้นก็คือให้มีวิริยะความภาคเพียรมีขันติความอดทนให้มากขึ้นซึ่งเป็นสมรรถภาพของจิต ขณะเดียวกันในเรื่องของสุขภาพของจิตได้แก่ความ สะอาดความปลอดโปร่งโล่งใจความเป็นสมาธิความไม่ฟุ้งซ่านเหล่านี้ก็จะต้องมีการเสริมสร้างขึ้นอย่างเต็มที่ ในทางพระพุทธศาสนากล่าวถึงเรื่องของแสงสว่างไว้สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสุริยาภาแสงสว่างเกิดจากดวงอาทิตย์ สอง จันทาภาแสงสว่างเกิดขึ้นจากดวงจันทร์ สามอัคยาภาแสงสว่างเกิดขึ้นจากไฟ และสี่ปัญญาภาแสงสว่างเกิดขึ้นจากปัญญา ในแสงสว่างสามข้างต้นนั้นท่านว่า แม้จะมีความสำคัญและมีคุณประโยชน์ต่อชาวโลกมากมายก็จริง แต่ ถ้าจะหาก ในทางธรรมะท่านบอกว่าสู้แสงสว่างคือปัญญาไม่ได้ ความเจริญทางโลก เจริญรุด ก้าวหน้าไปไกลมากเช่นอย่างปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่า เราจะไปทางน้ำทางบกทางอากาศทางอากาศก็ตาม ก็ได้ใช้สติปัญญาของเรานี่เป็นผู้ที่บันดาลให้เกิดขึ้น แต่ว่าแสงสว่างเหล่านั้นก็เป็นเพียงให้เกิดความสุขความสบายสะดวกในทางโลกเท่านั้น และขณะเดียวกันถ้าหากเราใช้ปัญญาในทางที่ผิด ก็จะไม่เกิดโทษอย่างมากมายมหาศาล แต่ปัญญาที่เกิดจากทางธรรมะนั้นโดยเฉพาะก็คือคือปัญญาอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อมนุษยชาติและชาวโลกทั้งปวงได้ แสงสว่างที่เกิดขึ้นจากปัญญานี้ต้องอาศัยการศึกษาที่เรียกว่าสุตตมยปัญญา การศึกษาจากการฟัง การพิจารณาการสังเกต อย่างที่สองก็คือ จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการที่ได้ใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผลให้ถูกต้อง และประการที่สามได้แก่ ภาวนามยปัญญาปัญญาอันเกิดขึ้นจากการที่ได้ลงมือปฏิบัติ ปัญญาคือแสงสว่างนี้ท่านบอกว่าเป็นเครื่องนำทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และเป็นเหตุให้ได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดคือพระนิพพานด้วย แต่คนส่วนมากก็ยังลุ่มหลงในเรื่องของ อำนาจของโลภะ โทสะโมหะอยู่เป็นจำนวนมาก อย่างที่มีพระบาลีตรัสเตือนเอาไว้ว่า โกนุหาโสกิมานันโทนิจังปัจฉลเตสติ อันทการเรนโอนัตถาปดีปังนคเวสถะ ในเมื่อโลกกสนิวาสเป็นที่อยู่ของมวลมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนี้ ครุกรุ่นอยู่ด้วยไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะเป็นต้น พวกเจ้าจะมัวร่าเริงเพลิดเพลินอยู่ทำไมเล่า พวกเจ้าทั้งหลายถูกความมืดคือวิชาห่อหุ้มแล้วทำไมไม่แสวงหาแสงสว่างกันเล่า แสงสว่างนี้ในที่นี้ก็คือปัญญา ปัญญานี่เป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้มนุษย์เรานั้นถึงที่สุดในทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะในทางธรรมนั้นท่านบอกว่า ตัวปัญญาเนี่ย สามารถที่จะส่องไปถึงใจของมนุษย์ได้ แต่ว่าแสงสว่างภายนอกสามอย่างข้างต้นที่ได้กล่าวถึงนั้น ถ้ามีสิ่งปิดบังถ้ามีสิ่งครอบงำอยู่แสงสว่างก็เข้าไม่ได้เช่นอย่าง ถ้ำที่มืดมิดอยู่มาเป็นเวลาเป็นร้อยปีพันปีล้านปีก็ยังคงมืดอยู่อย่างนั้น แต่ว่าปัญญาอันเกิดขึ้นจากการที่ได้ฝึกฝนอบรมด้วยวิธีการสามประการข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้ใจของเราสว่างไสวไปได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้เข้าใจว่า ถ้าหากพวก บรรดามวลมนุษย์ของพวกเรานี่พากัน ศึกษาสนใจในเรื่องของการสร้างปัญญาจะทำให้เรารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่วได้อย่างอย่างที่เราต้องการ ในทางพระพุทธศาสนาท่านจึง กล่าวยกย่องตัวปัญญานี้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มี เพราะสิ่งที่เป็นแสงสว่างภายนอกนั้นก็ให้ความสะดวกสบายให้ประโยชน์ในเรื่องของภายนอก แต่ภายในจิตใจที่หมักหมมไปด้วยโลภะโทสะโมหะทำให้คนเรานั้นขาด คุณภาพของจิตขาดสมรรถภาพของจิตและขาดสุขภาพของจิตก็เนื่องมาจากตัวโลภะโทสะโมหะอันเป็นประการสำคัญนี้ทั้งสามประการ จึงหวังใจว่า ท่านทั้งหลายที่เป็นที่เป็นชาวพุทธและชาวโลกทั่วไปที่มุ่งสันติคือความสงบสุขก็คงจะต้องการความเป็นอยู่อย่างสบายแล้วก็มีความเป็นอยู่อย่าง มีเหตุมีผลแล้วก็มีความมุ่งหมายที่ดีต่อกันในช่วงของขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทยที่เรียกวันสงกรานต์ ในช่วงของวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นไปนี้ก็ ทางรัฐบาลก็ พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้การเดินทางของประชาชน ที่จะขึ้นไป เยี่ยมบ้านหรือที่จะลงไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมบิดามารดา เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะได้พิจารณา ในช่วงสงกรานต์นี้มีปัญหาในเรื่องการขับรถในเรื่องของการเดินทางปัญหาจราจร เป็นปัญหาสำคัญ จะเห็นได้ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งตายกันสองสามร้อยสี่ร้อยก็มีก็ขึ้นอยู่กับ ประชาชนที่จะต้องให้ความร่วมมือโดยเฉพาะเรื่องการเมาไม่ขับหรือหลับก็ไม่ ก็ไม่ควรขับ มีปัญหาในเรื่องการเดินทางนี้บ่อย จะเห็นได้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ประชาชนที่ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัด พากันขึ้น เหนือล่องใต้หรือไปที่ไหนๆก็ตามที่เป็นภูมิลำเนาของตนเองมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง รถจะติดกันอย่าง หนาแน่น ปัญหาการที่จะเราจะต้องทำใจให้สงบและให้เยือกเย็นเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่ง หลายคนที่เดินทางไปไม่ถึงบ้านบิดามารดาพ่อแม่เนื่องจากปัญหาเรื่องของการเมาแล้วขับมีอุบัติเหตุกันเกิดขึ้นบ่อยเป็นที่น่า เป็นที่น่าสังเวชมากในช่วงระยะ เทศกาลดังกล่าว ก็ใคร่ขอแนะนำว่า เมื่อเรามีโอกาสเดินทาง กลับไปที่บ้านจะทางภาคไหนก็ตามในประเทศไทยของเรา ก็อยากจะให้ไปด้วยความมีสติระมัดระวังก็อย่าไปเสริมสิ่งที่เป็นเครื่องมึนเมาเข้าไป และควรจะต้องไปกราบพ่อกราบแม่ให้ได้ให้สมกับที่ท่านได้เลี้ยงเรามาเพราะว่าชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งที่จะเจริญเติบโตมาได้ต้องสิ้นเปลืองเวลาเงินทองอะไรต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเขาเรียกว่าเป็นสถาบันหนึ่งของของสังคมไทย ถ้าสถาบันครอบครัวเราเนี่ยมีความเจริญมั่นคงแล้วก็ บุคคลใน ในในบ้านเป็นสมาชิกที่มีคุณธรรมแล้วก็ ก็จะเป็นไปได้ง่ายการปกครองโดยทั่วไปก็ก็มีความเจริญเป็นไปได้โดยสะดวก โดยเฉพาะอยากให้คิดถึงคุณของบิดามารดาเอาไว้ให้มากๆเพราะเดี๋ยวนี้คุณธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นเรื่องที่ ประชาชนคนไทยกำลังจะลดความสำคัญลงไป จะเห็นคุณค่าของบิดามารดานั้นน้อยลงไป จะเห็นตัวอย่างในหลวงของพวกเราเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในจำนวนเจ็ดวันเนี่ยหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์ พระองค์ท่านจะเสด็จไป กราบ สมเด็จย่าคือผู้เป็นพระมารดานี่ห้าวัน อีกสองวันนั้นท่านจะลงพระปรมาภิไธยก็คือเซ็นหนังสือทางราชการ ก็อยากจะถามพวกเราว่าเราเกิดมาจากพ่อจากแม่เนี่ย เราได้กราบพ่อกราบแม่เดือนหนึ่งกี่ครั้งปีหนึ่งกี่ครั้ง และการไปกราบก็ควรจะต้องมีสิ่งของที่ควรจะต้องเป็นรางวัลหรือว่าเป็น สื่อแสดงถึงความรักไว้บ้างบางคนมีแต่แบมือขอจากพ่อจากแม่ถ่ายเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะเวลาขากลับก็เมาเวลาไปก็เวลามาก็เมาขากลับก็เมาสุดท้ายก็ขอเงินพ่อแม่กลับสถานที่ทำงานตามเดิมนี่มันไม่เหมาะอย่างยิ่ง ในหลวงของเรานี่ปฏิบัติตามแบบอย่างของพระโพธิสัตว์นั่นในครั้งพุทธกรพุทธกาล อย่างท่านภูริทัตตนาคราชท่านจะต้องไปกราบพ่อกราบแม่ทุกสิบห้าวัน เพื่อไปถามข่าวความเป็นอยู่สุขทุกข์ของพ่อแม่ขณะเดียวก็กราบขอศีลขอพรขอโอวาทจากพ่อจากแม่เพื่อที่ได้จะปฏิบัติให้ได้มีความ เจริญรุ่งเรืองต่อไป อยากจะขอฝากว่าเราเกิดมาได้รับอาศัยการ การ ชีวิตมาจากพ่อจากแม่โดยเฉพาะแม่ทำหน้าที่ที่หนักมากต้องให้ค่าข้าวป้อนน้ำนม อย่างที่โบราณบอกว่าค่าน้ำนมแต่ละหยดรดร่างลูกร้อยพันผูกสายใจลูกขวัญ มอบความรักล้นล่าค่าอนันต์มอบความฝันเพลิดไว้ให้ลูกยา แม่ทนทุกข์ทรมานผ่านชีวิตด้วยดวงจิตมุ่งมา่ปรารถนา ทนกล้ำกลืนขืนขมตรมน้ำตาถึงเหนื่อยล้าหวังเพื่อลูกสุขสบาย ลูกกินนมแม่กินน้ำยามป่วยไข้ลูกร้องให้แม่ระทมข่มใจหาย ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยไม่ให้กลายสิ่งสุดท้ายคืออยากเห็นลูกเป็นคน อยากตอบแทนค่าน้ำนมที่พรมร่างแม่สร้างทางกายแฝงทุกแห่งหน อ้อมอกแม่อุ่นซึ้งตรึงกมลคุณแม่ล้นเหมือนนางฟ้าผู้ปราณี ยามมีทุกข์มีแม่คอยปลอบจิตยามลูกผิดแม่ส่งลูกถูกวิถี ยามลูกท้อแม่เอื้อนเอ่ยเผยวจียามทุกข์มีตรมตรอมแม่กล่อมนอน ยามลำบากยากแค้นแสนสาหัสแม่ขจัดปัดให้ช่วยไถ่ถอน ยามลูกหิวโหยหาแม่อาทรดับความร้อนเย็นรื่นชื่นกมล โอ้ใครเล่าโอบเอื้อเราเท่าคุณแม่ท่านเผื่อแผ่ทานน้ำใจไฟกุศล รักลูกๆทั่วหน้ายิ่งกว่าตนบรรดาคนที่รักแท้คือแม่เรา ความรักระหว่างสามีภรรยาถ้านอกใจกันฆ่ากันได้ ความรักระหว่างเพื่อนมิตรสหายถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัว มึงได้มากกูได้น้อยก็ฆ่ากันได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ารักอื่นแม้นหมื่นแสนแม้นญาติมาตรมิตรรักเพื่อนสนิทคู่มั่นคู่หมายแม้นเหมือนแม่รักแต่เกิดเป็นกายจวบจนวันตายแม่ไม่เคยคลายคืน โบราณร่ำไว้สอนให้เป็นตำราว่าสามวันจากมาคู่รักเป็นอื่นแต่รักแม่นี้จีรังรักยั่งยาวยืนไม่เป็นอื่นกระทั่งวันตาย ดวงตะวันจันดาวถึงคราวอาดูลต้องล่วงลับดับสูญจากฟ้าไปหายถ้าหัวใจแม่ยังไม่ดับลงวิวับวอดวายก็อย่าพึ่งหมายว่าแม่จะเมินหน้ามน ในช่วงสงกรานต์นี้ลูกหลานที่กลับบ้านขอให้ไปกราบเท้า พ่อกราบเท้าแม่นำสิ่งของที่เป็นประโยชน์แสดงถึงสื่อแห่งความรักแก่พ่อแก่แม่อย่างน้อยไม่มีเงินทองไม่เป็นไรไม่มีสิ่งของไม่เป็นไรขอให้ทำความดีเพื่อบูชาพระคุณพ่อแม่ของเราตลอดไปจะมีความสุขความเจริญในสังคมปัจจุบันนี้เท่าที่อาตมาภาพได้ไปสังเกตตามสถานที่ ประชาสงเคราะห์ ไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่ที่ที่เป็นคนผู้สูงวัยผู้สูงอายุนี่ ไปอยู่รวมกัน ก็มันเกิดความสังเวชสลดใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานชอบจะปล่อยพ่อปล่อยแม่ไปตาม อยู่สถานที่สงเคราะห์คนชราถึงแม้จะได้รับการดูแลอย่างดีแต่ว่าความอบอุ่นมันไม่พอ เดี๋ยวนี้อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยทราบว่ามีมีสถานที่รับเลี้ยงคนชราอยู่สองแห่ง แห่งละยี่สิบห้อง สามสิบห้อง เดือนหนึ่งถามว่าจ่ายเท่าไหร่จ่าย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ถึงยังไงก็ตามถ้าหากว่าพ่อแม่ท่านท่านรู้สึกว่าท่านถูกปล่อยแผ่อย่างนี้ มันจะเกิดความไม่อบอุ่นใจแล้วก็เกิดเป็นบาปทางใจด้วย อาตมาเดินทางไปประเทศอังกฤษเมื่อวันเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วไปเห็นคนชรา เดินตามถนนไปแล้วก็ใช้ ไม้เท้าสองข้าง ยันกายไปแล้วก็ไปนั่ง ตา เมื่อลอยแสดงเห็นว่าเอสภาพจิตของของคน ต่างประเทศในบางแห่งบางประเทศนี่ ไม่ได้รับความอุ่นเหมือนอย่างเหมือนอย่างบ้านเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝรั่งหรือคนต่างชาติเข้ามาบ้านเรานี่ ก็ยังพอเห็นว่าลูกหลานยังดูแลพ่อแม่ดีอยู่ เขาก็บางคนเขาก็มาขอเด็กคนไทยนี่ไปเป็นลูกบุญธรรมเพื่อที่จะดูเลี้ยงดูบ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ในปัจจุบันที่ที่น่าสลดใจว่า สังคมของคนไทยนี่เกี่ยวกับความกตัญญู ความรู้บุญคุณและตอบแทนคุณนี่ลดลงไปค่อนข้างมาก ถึงแม้แม้หากว่าเราจะมีเงินมีทองให้ให้การดูแล เช่นอย่างตัวอย่างที่ไปฝากไว้ที่สถานที่เลี้ยงคนชรา ในที่ทั่วๆไปนั้น หากเราจะถือว่าเป็นการตอบแทนได้ดีก็ก็ตามแต่ว่าความอบอุ่นมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันแตกต่างกันมาก ถ้าไม่จะเป็นจริงไม่อยากจะให้ฝากพ่อฝากแม่ไปให้อยู่กับการดูแลของคนอื่น พ่อแม่ท่านจะ รู้สึกว่าท่านจะไม่ภูมิใจในตัวของลูกเลยเพราะฉะนั้นความกตัญญูนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โบราณท่านบอกว่าใจมั่นกตัญญูประจักษ์รู้บุญคุณคนคือใจใฝ่กุศลเป็นต้นทางสร้างความดี ใครเคยมีบุญคุณได้เจือจนเอื้ออารีควรตอบกตเวทีเป็นมงคลดลสุขเอ่ย มีภาษาอีสานได้บอกเอาไว้ว่า ซื่อว่ากตัญญูตั้งกตเวทีโตตอบความสอบเจ้าสร้างไว้ความให้สีห่างเหิน มีแต่ลือซ่าขึ้นเงินคำเสไหลลังมาแล้วยศลาภพร้อมทั้งหมู่สรรเสริญ ทั้งความสุขสิเวนเวินมาพร้อมให้จะมีจิตน้อมทำตามพระเจ้ากล่าวมานี่ ทางดีเพิ่นเทศไว้เฮาสี่สองให้เห็นไผผู้เป็นคนสร้างประโยชน์สุขทั้งโลกเป็นผู้หวังประโยชน์กว้างฟังแล้วหินตองนั่นถ่อนบ้องว่านเสือตาย่ายพ่อแม่ควรจะนอบนอบไหวย่อไว้ที่สูง พลาบุญมาคำแนมน้ำอยู่ทรงคงสิลุลาบได้โดยดามดังประสงค์แต่แล้วจึงขอฝากบรรดา สาธุชน ลูกหลานที่เป็นคนไทย หรือจะเป็นคนชาติไหนก็ตามให้ตระหนักในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ได้ให้เราได้มีโอกาสเกิดมาเห็นโลกอันสวยงามในปัจจุบันนี้ถ้าหากเราทำดีอย่างนี้ต่อไปลูกหลานที่เกิดมาภายหลังก็จะได้อนุเคราะห์เกื้อกูลแก่พวกเราได้เช่นเดียวกันในที่สุดนี้อาตมาภาพในนามของที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า มีเขตรับผิดชอบในจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนา บริษัทอสมท จำกัดมหาชน ที่ได้นำรายการ แสงแสงธรรมส่องทางเพื่อให้เกิดสติปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย ให้ได้มีความสุขโดยทั่วกัน ขอสิ่งพิเศษสรรสารพันพิพัฒน์พรจงมาสโมสรอุปถัมภ์อำนวยชัย มวลมัวมิตรหมายกันละลายละเลิกไปทุกโศกด้วยโรคภัยยะพิบัติบบีทา หวังใดผิไม่ผิดจงสำฤทธิ์ประจักษ์ตาทวยเทพพระเทวาภิบาลนิรันดร ประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สรรกุศลใดขอจงสมประสงค์จงทุกประการด้วยเทอญขอเจริญพร
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ขอเสนอคำว่า อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย